เอ้ามาหาครับทำไมมานั่งตรงนี้ ฮะ อะไรงานไม่เด้งเหรอ โอ้โห ตายแล้ว บอกแล้วว่าแก๊ปไม่มีงานทำไมไม่เอาเสื้อไลน์แมนมาใส่ด้วยวันนี้ ไลอ๋อเปิดไลน์แมนแล้วเหรอ โอ้โห
สองตัวนะ
เปิดทั้งสองเลยทีนี้
สองตัว
แล้วเสื้อไลน์แมนอ่ะ
มันแบนมาเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
นี่เครื่องแบนไหมเนี่ย
วิ่งสองแอปเลย อันแอปไหนมาก็ไปก่อนเลยทำยังไงได้แก๊ปไม่มีงานแล้วไม่ต้องกลุ้มใจไม่ต้องกลุ้มใจ เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็เด้งคนอื่นเขายังรอกันเต็มเลยนู่นอ่ะ ไม่ต้องกลุ้มใจไม่ต้องกลุ้มใจ แก๊ปได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้า
ฮะ ห้าตัวโธ่ตายแล้ว
งานน้อยงานน้อยงานธรรมดา เนี่ยขนาด
ตายตายตาย
ไลน์แมนไม่ได้เงินปกติแจ้งมันปังปังปังมานะ
เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็มาหรอกใจเย็นๆ ไลน์แมนก็ไม่มีงานช่วงบ่ายไม่ค่อยมีงานช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง สิบเอ็ดโมงเที่ยงวันนี้ก็งานก็เงียบเลยงานน้อยทุกทีช่วงนี้คนสั่งอาหารเยอะน่าจะมีงานเด้งแต่วันนี้เงียบกริบเลย เบิ่งครับพี่น้องมาหาบ่ได้งานนั่งตรงโมงหรอพี่น้องเอ้ยดีเด็ดตนเถอะเนาะสู้ๆครับสู้ๆ